เมื่อกี้ผมก็ลงไปแล้ว คน คนละหนึ่งยกครับแล้ววันนี้น้องเขาเชื่อนะน้อง น้องก๊อฟผมอยากจะลงมวยไทย สักยกหนึ่งกับพี่ปีเตอร์นะครับผมโอเคมวยไทยครับหนึ่งยกห้าทีให้ได้หมดนะ มาท้าข้อสอบได้หมดเลยเอา
ห้านาทีเลย
ชก
เด็กมันห้าวครับเด็กมันห้าวครับ อย่าร้องดิเขารู้หมด
โอ้ย หมัดมึนหมัดมึน
สองนาทีผ่านครับ
ถึงสามนาทียังไม่ถึงครึ่งทางเลย โอเคครับขอบคุณครับผมยอดยอด สมใจแล้วเนี่ย
เป็นไง
สุดยอด สุดยอดแต่ว่าอันนี้บอกก่อนว่าเขาลงสากลผมก่อนแล้วแรงอาจจะหมดไปแล้ว แต่ว่าเขาแค่เหมือนกับอยากลองกับเขาสักหน่อยว่าประสบการณ์ไหนมาแล้ว
สนุกสนุกจริงๆผมก็เล่นมาหลายยกกับน้องๆที่ค่ายเหมือนกันก็คนละนิดคนละหน่อยครับสนุกสนุกครับผม
โอเคครับก็ อันนี้ส่วนในเรื่องคอมเมนต์อะไรเนี่ยผมผมมองว่ามันเป็นเรื่องสนุกสนานเฮฮาไปครับผมก็ สนุกกับลูกเพจนะผม มาเล่นกันบ้างมาอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ผมถือว่าคนจริงนะ เมนแล้วมาจริงเนี่ยไอ้คอมเมนต์แล้วมาเดี๋ยวผมไม่นับ ครับผมเลยก็ขอบคุณพวกพี่มากนะครับผม
เขาเป็นคนจริงนะครับเขาพิมพ์เขากล้าพิมพ์แล้วเขาก็ทำจริงครับคนจริงครับผมคนจริงครับ
ขอบคุณครับผมนี่ทั้งคู่เลยทั้งคู่เลย
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ อันนี้ไอ้เวลาเวลาผมทำไป